คุยกับคุณแม่ตั้งครรภ์ EP 2 เราไปดูเรื่องของการฝากครรภ์กันดีกว่าค่ะ หลังจากที่คุณแม่จอยนะคะ ตรวจที่บ้านขึ้น 2 ขีดแล้วทำยังไงต่อเอ่ย
พอจะรู้ว่าตรวจแล้วเจอ2ขีดเนี่ยก็อย่างแรกบอกพ่อก่อนบอกคุณพ่อก่อน จากนั้นเนี่ยก็หาวันว่างแล้วก็นัดกันไปตรวจที่โรงพยาบาลค่ะ
แล้วไปที่โรงพยาบาลคุณหมอกับพยาบาลให้ทำอะไรบ้างคะ
และด้วยความที่จอยรู้เร็วตรวจเร็วอะตอนนั้นประมาณ5 วีคได้ คุณหมอเขาบอกว่าให้เราอะกลับไปก่อน เพราะว่าอาจจะเริ่มให้น้องเขาฟอร์มตัวมากกว่านี้ ให้จำนวนวีคมันมากกว่านี้แล้วค่อยมาฝากครรภ์อีกทีค่ะ เพราะว่าที่จริงตรวจไปอาจจะไม่เจออะไรแล้วคุณแม่จะเครียดเปล่าๆคุณหมอเขาบอกงี้เลยนะ
แนะนำคุณแม่นะคะสำหรับคนที่ตรวจเร็วแบบแม่จอยเนาะก็คือ 6 สัปดาห์รู้แล้วว่าตั้งครรภ์เนี่ยถ้าเกิดไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอให้กลับบ้านก็ไม่ต้องเครียดเนาะรอสักประมาณ 12 วีคเนี่ยค่ะเราก็จะเห็นน้องอย่างชัดเจนกลับไปฝากครรภ์อีกครั้งหนึ่งหมอซาวก็จะเห็นเต็มที่เลยเพราะว่าในช่วง 9-10 สัปดาห์อาจจะยังเป็นถุงตั้งครรภ์อยู่ค่ะ
แล้วตอนนี้เจอก็อยากรู้ว่าแม่ๆทุกคนเนี่ยตอนนี้ท้องกันกี่สัปดาห์กันบ้างคะ
เม้นบอกหน่อย
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Kontong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ